สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่น เอ็ม Score ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยนะครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับเรายังคงมีนัดกันนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลบุนเดสลีกาก็ยังมีฟาดแข้งในคืนวันนี้นะครับรวมไปถึงฟุตบอลลีกของเดนมาร์กก็กลับมาเตะกันแล้วตั้งแต่วันก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เลือกเอาสามคู่วันนี้มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปที่คู่แรกเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับอูนิโอนเบอร์ลินทีมท้ายๆตารางนะครับกลัดบัคมีอยู่ห้าสิบสามแต้มเกมล่าสุดทำได้แค่บุกเสมอแวร์เดอร์เบรเมนมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับแถมคืนวันนี้บริวเอมโบโลกองหน้าตัวเก่งมาเจ็บเพิ่มด้วยนะครับตัวหลักๆจะเป็นแพทริกฮามันลาสติลเดอร์นะครับอเล็กซานเปียและมาคุสตูรามฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยมีสามสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไมล์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับคืนวันนี้โรเบิร์ตแอนริชมิดฟิลด์ตัวหลักติดโทษแบนนะครับตัวหลักจะเป็นมารุสบาลเตอร์มาคุสอิงวาเซนนะครับแล้วก็เซบาสเตียนแอนเดอร์สันลงล่าตาข่ายเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเบอร์ลินเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับ แน่นอนก่อนเกมเขายกให้กลัดบัคเหนือกว่าพอสมควร อูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยออกสตาร์ทหลังโควิดยังไม่ชนะเลยนะครับยังต้องหนีตกชั้นในขณะที่กลัดบัคจะว่าไปถ้าดูจากคะแนนตอนนี้ต้องเร่งแล้วนะครับหากหวังจะจบ top four เพื่อไป ยู ซี แอล ครับดังนั้นดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะเชียร์กลัดบัคนะครับผมมองว่าหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองเชียร์กลัดบัคครับคู่ต่อมาเวลาห้าทุ่มนะครับพาเดบอลทีมบ๊วยเปิดบ้านเจอกับรองจ่าฝูงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พาเดบอลเนี่ยมีสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเอาส์บวกมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับแนวรุกเหมือนเดิมครับเดนิสเซเบนี่แล้วก็เซรี่มัมบ้านะครับฝั่งของดอร์ทมุนด์มีห้าสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์นนะครับทำให้ตามหลังถึงเจ็ดคะแนนในแง่การลุ้นแชมป์ยากแล้วนะครับแถมคืนวันนี้เนี่ยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาเจ็บลงไม่ได้เช่นเดียวกับมาโกรอยที่ยังเจ็บยาวนะครับตัวหลักๆก็ได้จะเป็นพวกโทมัสเดลานี่มามุดดาฮูดนะครับแนวรุกพอฮาแลนด์ลงไปได้เจดอนซานโชครับอาจจะต้องลงตัวจริงร่วมกับยูเรียนบันและทอกองอาซานะครับโดยมีโจวานี่เรน่าครับเจ้าหนูวัยสิบเจ็ดปีเป็นตัวสอดแทรก เกมแรกเสมอกัน สามสาม ที่บ้านดอร์ทมุนด์นะครับพาเดบอลเนี่ยหลังโควิดเสมอสามเกมรวดโอกาสตกชั้นถือว่าค่อนข้างสูงนะครับในขณะที่ดอร์ทมุนด์จะว่าไปโดยทรงวิธีการเล่นยังดีนะครับเพียงแต่ว่าจบสกอร์ยังไม่ได้ในเกมกับบาเยิร์นครับผมมองว่ารูปแบบเกมพาเดบอลสู้ไม่ได้ครับยังน่าเชียร์ดอร์ทมุนด์นะครับจะบุกมาชนะถึงสองสกอร์ได้ครับปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มในฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนะครับเป็นนัดที่ยี่สิบห้ากลับมาแข่งกันต่อครับเอสเบิร์กอันดับหกเปิดบ้านเจอกับอัลบอร์กอันดับสิบสามเอสเบิร์กมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเนี่ยบุกเสมอโฮโบรมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตัวหลักมีโจนี่คาโคนะครับมิดฟิลด์ชาวฟินแลนด์ครับข้างหน้าเป็นยูริคาโคเวนโกหัวหอกชาวยูเครนครับฝั่งของอัลบอร์กมีสิบเจ็ดแต้มนะครับเป็นทีมรองบ๊วยครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มลิงบี้มาสามต่อศูนย์นะครับคือวันนี้ลูคัสแอนเดอร์สันหัวหอกตัวเก่งเจ็บลงไม่ได้ครับคู่หน้าจะเป็นทอมฟานรีดแล้วจับคู่กับแคสเปอร์คุสนะครับ เกมแรกที่เจอกันเนี่ยเอาบอกเปิดบ้านถล่มมา สี่ต่อศูนย์ ครับก่อนเกมเขายกให้เอสเบิร์กเหนือกว่านะครับในฐานะเจ้าถิ่นก็ยังคงเล่นแบบไม่มีแฟนบอลครับผมมองว่าสถิติที่ผ่านมาเอาบอกค่อนข้างคมนะครับแล้วจะว่าไปพวกเขาต้องเน้นกับการหนีตกชั้นด้วยครับผมยังมองว่าเกมนี้มีโอกาสออกสามหน้านะครับวัดใจทีมเยือนอย่างเอาบอกซื้อสองมุมครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามทีมคืนวันนี้นะครับผมชอบไปที่กรักบักโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเอาบอกครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา แอท เซเว่น เอ็ม สกอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ